ก็โอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับก็อยู่ผมในช่อง
มาแล้วแล้ว พี่อะไร
ZeNithX นะครับกับเกม Minecraft นะครับเอาชีวิตรอดนะครับ หนึ่งจุดยี่สิบ นะครับก็ วันนี้ผมก็มาเล่นกับน้องชายผมสองคนนะครับคือน้องปอกับน้องกายเองเย่โคตรดีใจเลยนะครับแต่มัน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 เป็นเด็กเอ๋อนะครับโอเคครับ <laughs> ก็อันนี้คือผมขออนุญาตนี้เล่นกันนะ คือซีซั่นแรกผมเล่นโดยคนเดียวใช่ไหมเป็นไหนเดี๋ยวผม เออไม่รู้อ่ะ
พี่ผมลงเหมืองเลยนะพี่ผมตึงเกิน
ได้ดิน้องชาย ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงน้องผมพูดหรือเปล่านะแต่
ครับ
ช่างมันแล้วกัน มันไม่สำคัญหรอกครับได้ยินแค่เสียง
แล้วแล้วบ่อแล้วบ่อหายไปไหนแล้วอะ
ได้ ได้ยินแค่เสียงผมก็พอแล้วครับ
เกินไป
โอเคจังหวะนี้ได้ขวานมาแล้วก็ pickaxe นะครับเอาแบบรวด
หลุดแล้ว
ขอแบบรวดเร็วนะครับอะไรกัน มา
จริงๆนะพี่พี่เริ่มมาจริงๆพี่ครับแค่ pickaxe
อะ อะกระตุก
เอ้ยครับแค่แอ็กไม้ก่อนก็ได้แล้วไปขุดหินเลย
โอเคนะครับตอนนี้ก็น้องผมก็ได้หลุดไปแล้วนะครับเพราะเน็ตมันกากนะครับโอเค
โอ้ยตัดไม่ถึงเตี้ยเกิน
โอเคเดี๋ยวขอ ขุดหินสักครู่นะครับผมคนดูเอ้ยแล้วเกมมันเป็นไรกระตุกไม่หยุดเลยอ่ะเฮ้ย โอ้โห กระตุกไม่หยุดเลยผมจะขุดไปสักยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบห้าอันแล้วกัน นะยี่สิบห้าอันพอ นะครับ ก็ตอนนี้คือแบบผมแบบปิดเทอมแล้วด้วยไงคือผมปิดเทอมแล้วผมแบบอัดคลิปได้แบบ ยาวๆอ่ะแค่นั้นแหละเอ้ยแล้วแม่งกระตุกเป็นไรวะเฮ้ยกูเริ่มหัวร้อนแล้วเนี่ย แม่งกระตุกไม่หยุดเลย โอเค มันก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะครับนะที่ผมแบบไม่ได้อัดคลิปหรือลงคลิป Minecraft ไปลงคลิปวันพันแมนแทนก็ไม่ต้องสืบนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำนั่นเองนะครับผมนะสำหรับ Minecraft นะ แบบมันไม่ต้องสืบเลยอะ ใช่ไหมน้องชาย แล้วมึงเงียบเพื่อ โอ้ดูนะครับดูก็เงียบเงียบเพื่ออะไรก็
ใช่ครับใช่
เงียบเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับผมแบบโคตรเสียใจนะครับ
ครับ
ตอนนี้
อะไร
แล้วผมก็จะเอาอันนี้มาแล้วก็เก็บเก็บเก็บเข้าไปเก็บ
พี่วิ่งตัวแบบนี้
เก็บเก็บ เก็บมาแบบนี้
พี่เนฟอะไร
อะไร
อะไรเนี่ย
พูดดังๆดิเองพูดดังๆดิไม่ได้ยินอ่ะ
ตัวอะไรเนี่ยพี่
นี่นะครับก็เป็นเอ่อ ม็อบใหม่นะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด นะก็คืออามาดิโลนี่นะครับคนดูดิอย่าฆ่ามันดิอย่าเพิ่งฆ่ามันดิ อย่าเพิ่งฆ่ามันให้กูดูก่อนดิเออ เชี่ยนี่
ว่าว่าแต่พี่เผาอะไรอ่ะ
ตัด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 
โอ้ไปหา
ไปครับผมโอเคนะครับก็
ผมไป
เหมือนนะครับ
อาหารแป๊บ
เราจะเกิดมาในบนเกาะอะไรก็ไม่รู้นะครับ คืออะไรเนี่ย
โอ้โห พี่ไปตั้งโวนี่พี่โคตรกากเลย
คือแบบผมเล่นทีไรไม่เจอแต่เกาะไม่เกาะก็แบบ ไบโอมหิมะโอ้โหสุดยอด
สุดยอดเลย
เดี๋ยว
ต้องขุดดิ่ง
ไม่เองเองฟัง
ไม่ก็ครับเรือ
เองฟังพี่นะเราตัดไม้ให้หมดเกาะเลยแล้วเราไปเกาะอื่นกันดีกว่า
ครับเรือพี่ครับเรือ
ไม่เราตัดไม้ให้หมดเกาะก่อนดิให้มันเป็นเกาะหัวโล้นก่อนดิ
ก็หัวโลนเออ แล้วของนี่ไม่เอาไปเหรอพี่ผมเอาไปเองก็ได้
เอาไปดิ เอาไปดิ
อะไรป่อมาตีทำไมเลื่อนน้อยอยู่
โคตรเหลือนอ่ะ เหลือนจัดนะครับสำหรับน้องชายคนนี้นะโคตรเหลือนอ่ะ
อ่าเอาหมูผมไปอีกโอ้
โอเคไป ชิวๆนะครับชิวๆคนดูมันไม่มีอะไรทำอยู่แล้วนะครับสำหรับ Minecraft นะถ้าเราไม่เล่นเอาชีวิตรอดงั้นผมจะเอาอ่าอันนี้เป็นอ้าวกูตกลาวากูมัวแต่พูดกูตาย <laughs> กูกูเดินตกลาวาของกูหายหมดเลย
โอ้โยนเกินโยนเกิน
กูกระโดดลงลาวาเฉยเลยอะไรของกูเนี่ย
โดนลงแล้ว
ไอ้เหี้ยบ่ออย่างน้อยอ่ะกูกระโดดตกลงไปน่ะโอ้ ตัดตัดครับ ตัดออกครับฉากนี้ฉากนี้ตัดออกฉากนี้ตัดออกเลยตัดออกตัดออก
ตัดออกตัดออก
โอ้ผมได้ตัดไม้ใหม่เลยคุณดู
ว่าแต่ ว่าแต่ใครตัดพี่
กูตัดเอง แต่ไม่ตัดหรอกมันมันเป็นความฮา
จำได้ไหมที่ว่าแต่ก่อนแต่ก่อนอะสมัยที่เราร้องเพลงอะไรกันแล้วอะสมัยร้องเพลงพระบาทสมเด็จพระบรมินทร์
อ่าไอ้เชี่ยกูจะโดนแบนไอ้เด็กเชี่ยนี่
<laughs> ไม่โดนพี่แค่นี้เอง
โอ้โหไม่เหลืออ้าวไอ้ป๋อมันเลื้อนจังวะเฮ้ย
มันมันเตือนจังอะเอ้ย
กูฆ่าแม่งสล็อก จิกหัวยิ่งตกลาวาอยู่อ่ะยิ่งหัวร้อนอยู่อ่ะ
แล้วคนเลือดน้อยโอ้คนเลือดน้อยอยู่
ก็ดูนะครับสภาพเลื้อนจัดนะครับ
อ้าวพี่ เอาขุดไปด้วยอ่ะ
กูขุดหมดนะครับ
แล้วพี่ไม่ครับ
โอเคครับผมเราจะคราฟเรือไปเกาะต่อไปกันนะครับผมก็ตอนนี้มันก็ถึงเวลามืดค่ำแล้วนะครับแต่ผมไม่สนใจนะครับผมจะไปอย่างเดียวเลยอ่ะเอาง่ายคือจะมุ่งอ่ะมุ่งอย่างเดียวเลย นะคือผมจะไปอย่างเดียวเลยอ่ะ
จริงเนาะ
ฮะ
ไม่มีอะไรพี่
แต่เน็ตไม่ใช่เน็ตแล้วมันแหลกอะไรก็ไม่รู้นะครับสำหรับเกม Minecraft นะครับเกม
ไปพี่ผมมาป้าไปแล้วพี่มามามา
แบบเอ็งก็เอ็งก็ไปกับไอ้ป๋อดิ
ไอ้ปอกมาไอ้ปอกมาเร็ว ขึ้นมาดิมึงจะไปให้ซอมบี้ตีทำไมล่ะ ซอมบี้ขึ้นมาอีกโอ้ยปอ
แล้วทำไมคราฟเรือไม่ได้
แป๊บนึงพี่ผมสอดตีกับซอมบี้
มันต้องคราฟเองก่อน
อุ้ยเชี่ยซอมบี้ตีแรงจัด พี่ผมจะตาย
เฮ้ย มันทำเหมือนในคอมเลยนี่หว่าแบบคราฟได้เลยอ่ะ แบบไม่ต้องใช้ไม้พายอ่ะ
ใช่
อ้าว แล้วซอมบี้ขี่เรือใครวะน่ะ
ผมไปด้วยพี่อ่ะ
เออมันมาแล้ว ขึ้นมา
อ่ะทำไมขึ้นไม่ได้พี่
เร็วดิ ไป
ไปพี่ไป
ไอ้ป๋อน้องรักมาดิตามพี่มา
อ้าว ไปผมตามมา
ก็นะครับผมก็จะเดินทางไปไกลแสนไกลเลยนะครับก็คือผมก็ได้เจอแสงใต้ใต้น้ำนะครับ เอ้ยมันเป็นวิหารใต้น้ำ
อย่าพี่อย่าไปพี่เชื่อผม เอาไป ผมขับเรือไม่เป็น ไป
ก็ไม่มีส้นตีนอะไรนะครับเราก็จะไปแล้วนะครับไปครับ
นี่เรา
เร็วดิรีบขึ้นดิไอ้กายไปขับรถไอ้ไปขับรถก็เชี่ยแล้วไปขับเรือให้ป๋อดีมันขับเรือไม่เป็นน่ะ
ไอ้บอกขับเป็นพี่เชื่อผมว่า
ไปครับผมก็ เจอโอ้ตกใจหมด นึกว่าเป็นวิหารใต้น้ำนะคนดู
เกาะพี่เจอเกาะแล้ว
โอเค
เกาะเดิม
เกาะนี้ผมเชื่อผมเชื่อผมมั่นเลยนะว่ามันจะเป็นเกาะที่ใหญ่นะเป็นแผ่นดินใหญ่เลยเนาะสำหรับตรงนี้ ผมเชื่ออย่างนั้นนะ
จริงจริงเราจะสร้าง คือเราจะสร้างประเทศไทยตรงนี้
ก็ ลงเรือมาก็เจอ skeleton เลยนะครับโอ้โหแล้วก็โคตรโคตรแหลกนะครับ
สร้างเอ้ยไม่ เราต้อง สร้างรัตนโกสินทร์ เอ้ยไม่ใช่ดิเราต้องสร้างสุโขทัยก่อน
ถ้า Ep นี้มันมันแหลกเกินไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับแม่งแหลกชิบหายเลยนะครับ
พี่ผมมาช่วยแล้ว
ไอ้กายกูจะตาย
ชาวบ้านบางระจัน
กูจะตายน้องน้อง
สวยไอ
ซอมบี้ไล่กัดกูช่วยกูเล่นเหลือหัวใจเดียว
ชาวบ้านบางระจันนะพี่
ช่วยกูสิ
ช่วยอยู่พี่ ได้ได้ได้
ไอ้ป๋อแม่งโดน skeleton ยิงจะตายแล้วน่ะ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดียว
ไอ้ป๋อตายโอ้โห
มาดิ เพื่อนพี่ผมโดนยิง
ซอมบี้มา
พี่ผมจะตาย
ซอมบี้มากูเหลือหัวใจเดียว
พี่ พี่ช่วยผมก่อน
กูเหลือหัวใจเดียวน้องช่วยใครไม่ได้ตอนนี้ช่วยใครไม่ได้จริง กูกิน
มีอาหารไหมพี่
กูกินไอ้เหี้ยกูไม่แบ่งไอ้สัสกูกินอย่างเดียว
อ่ะผมมีอยู่ห้าอันผมก็ไม่แบ่งเหมือนกันนะ
ตอนนี้คือน้องชายรักผมก็เอาเฮ้ยมึงเอาเนื้อกูไปเพื่อ อะไรครับมีห้าอันครับเอามา
ห้าอันอะไรพี่
เนื้อหมูห้าอัน
พี่เผาก่อน เผาก่อนเผาอะไรก็ได้ได้มีแสงสว่างพี่
ตายตายซะ
เปลี่ยนกดตอนไหนไม่เปลี่ยนเปลี่ยนตอนกลางคืนโอ้พี่เนท
ก็นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับการเปลี่ยนเกาะของเรานะครับมันก็จะชิวๆประมาณนี้นะครับผมนะ ชิวมากนะครับชิวมาก
โอ้ชิลมาก
พี่ว่าจะไม่ตัดคลิปนะแต่แบบ แต่ก็อยากตัดแต่ก็ไม่อยากตัดขี้เกียจ
สรุปคือ
ตัดเหมือนเดิม
เยี่ยม
พี่ว่ามันมันต้องตัดแหละเพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้ตัดคลิปเลยตัดแต่ปกคลิปอะ
ไอไอลุงบอมมิ่งอะไรนะเก้าเก้าเก้าอะไรนะ
ก็ดูนะครับมอร์มิ่งเขาบอกเขาจะอะไรนะเขาบอกเขาจะเล่นสายฟรีนะครับแต่เขาเติมนู่นเติมนี่เยอะจัดนะครับคือเขาก็บิดคนดูนะครับก็อย่าอย่าไปดูนะครับช่องมอร์มิ่งนะครับแนะนำอย่าไปดูนะช่อง แบบต้องมาดูช่องผมนะครับช่องดีนะฮะช่องนี้
แล้วถ้ามอมิ่งมาดูทำไง
เฮ้ย แล้วไอ้ป๋อมันมันขี่เรือมาแล้วว่ะ มัน มันว่ายน้ำมาว่ะไอ้ป๋ออ่ะ
เนี่ย is come back บอก come back
ว่ายน้ำมาพี่
ไอ้เหี้ยไอ้ป๋อแม่งว่ายน้ำมาไอ้เหี้ยเวอร์จัด
ว่ายน้ำมา
พี่ระวังข้าศึกมาแล้ว
อควาแมนอควาแมน
ข้าศึกพี่ผมช่วยอยู่
ตาย
ขับไปข้าศึกไม่ทัน
ไอ้ป๋อไม่มีประโยชน์เลยป๋อเอ้ย
เราตอนเช้าก่อนพี่ใจเย็น
มา มามาเฮ้ยได้หมวกโซ่อ่ะได้หมวกโซ่ไอ้เหี้ยหมวกหายากด้วยหมวกโซ่อ่ะ
ตึงจัดแต่กาก
ใช่ ก็ตอนนี้เอ้ยเจอเหมืองวะน้องโอ้แหลกไอ้เหี้ย
ผมแหลกอยู่นิดนึงนะแต่ไม่ค่อยแหลกมาก
แบบพี่แหลกแบบจัดๆอ่ะ เครื่องมัน
ไม่มีเท่าไหร่พี่เราตอนเช้าจ้ะ
เครื่องมันร้อนด้วยแหละเออรอเช้ารอเช้าน้อง รอเช้ารอเช้า โอเคตอนนี้ก็โอ้ ไม่มีไม่มีอาหารเลยครับผมตอนนี้ ก็ต้องรอตอนเช้านะครับ โอเคนะครับคนดูก็ยังไม่เช้านะแต่ผมตอนนี้ผมก็ได้เจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันเป็นประตู Nether นะครับที่ ของกู ของของกูตายตกละวา ก็ดูนะครับก็ตกลาวาตายนะครับสภาพจัดเลยนะครับ
พี่ก็แต่ไปทางไหนอ่ะ
มันมันไม่มีของหรอกน้องไม่มีของไม่มีของหรอกไม่ต้องมาไม่ต้องมา
โอ้โห ของคนเดียว
ที่มาเก็บ
เอาพี่ตกเราตามกัน
โอ้แต่ละคนมาเก็บของดิ
โอ้ ด้วยไงอ่ะ
ก็ดูนะครับผมก็ได้ดาบเป็นดาบ sharpness เอ้ยตาย ดาบ sharpness สามนะครับ Fire Aspect หนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นเอ่อ looting สองนะครับก็เป็นดาบโชคดีนั่นเองนะครับ
ไอ้ปอ
แล้วก็เป็น knockback สอง
ไอ้ปอขึ้นมาเนาะปอปอขึ้นมาปอ ขึ้นยัง
ไอเชี่ยมันจะทิ้งกู
ขึ้นที่น้อง
มึงจะทิ้งกูเหรอน้อง
ไอ้ปอ ปอขึ้นปอขึ้น
ก็เกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะผมจะไปดูกันนะ ปึ๊บ
ไหวแล้ว
ก็ดูนะครับผมโดนทิ้งนะครับอยู่บนเกาะล้างคนเดียวนะครับ
ผมมาแล้วพี่
ก็ตอนนี้ก็เฮ้ยไอ้ไอ้เชี่ยเอื้อ โอ้ย
ผมมาเก็บของได้แล้ว ผมมาเก็บของให้แล้ว
ไอ้กายของพี่อย่าดิอย่าขโมยดิ
ไม่พี่ผมแค่ยืมสู้เฉย
โอเคดูนะครับก็ขโมยของผมนะครับก็ดูเอานะครับ เสียใจว่ะคือผมตอนนี้ผมต้องว่ายนะ <laughs> สุยว่ายน้ำกลับไปนะครับตอนนี้คือไม่รู้ว่าเกาะอยู่ทางไหนนะครับ
ๆซอมบี้ตายแล้ว ซอมบี้ตายแล้วอู้เหี้ย skeleton กับซอมบี้มาเต็มเลย
เกาะอยู่ทางไหน เกาะอยู่ทางไหน
ลงมาเลยพี่
ตอนนี้ผมกำลังดำน้ำไปนะครับตอนนี้ก็ว่ายน้ำไปอยู่นะก็น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับโอเคผมกำลังว่ายน้ำไปซึ่งแบบว่ายน้ำโคตรช้า
พี่ผมโดนลุมเก้ง โอ้โหมีแอปเปิลทอง enchant ด้วยโอ้โหเอ้ยไม่ใช่แอปเปิลทอง
เอ้ยของกูน้องของกู
โอ้โหไม่แบ่งเลยโอ้โห
เอาดาบกูคืนมาเอาของกูมาให้หมดทุกอย่างของกู
โอ้โห ไปพี่นะ
เอามาครับไอ้โง่ กูว่ายน้ำเป็นอควาแมนเลยกูมาแล้ว แล้วก็ไอ้ป๋อก็เด้งเด้งเข้าๆอยู่นะครับเพราะเน็ตมันกากนะครับมันใช้เน็ตข้างบ้านนะครับมันขโมยเน็ตข้างบ้านเล่นนะครับ ประมาณนั้นนะ แล้วผมก็ก็แหลกไม่หยุดเลย โอ้แล้วทิ้งของกูลงน้ำฟักยู
<laughs> อ่าผมทิ้งให้หมดแล้วพี่
ดาบกูอะเอาดาบกูมา
แป๊บนึงพี่ผมขอยืมสู้ก่อน
ไฟเดอะโฮ
คนละดู
เอ้า
ไม่บงไม่เบรก
ไอ้กาย
อะไรพี่
มึงโยนใส่ไฟทำไม โอ้ โอ้
ไม่เห็น
นี่นะครับ
ผมไม่เห็นไฟ
โอ้ กูได้ไฮไลท์อีกแล้ว
ผมไม่เห็น
กูได้ไฮไลท์อีกแล้ว โอ้ เพื่ออะไรเนี่ย โอ้ย
ไม่เป็นไรอ้าวแล้วอาหารหายหมดเลยพี่แนบ
ทำเพื่ออะไรอ่ะ ได้ไฮไลท์อีกแล้วอ่ะ ได้ช็อตอีกแล้ว
ไม่ ไม่พี่คือมันไม่ได้ตั้งใจ
ก็นี่ครับเราเฮ้ย ไอ้เชี่ยป๋อ โคตรเหลือน โอเคนะ
มาพี่ผมลงเหมือง
ผมก็มีขนแกะอยู่ประมาณสามอันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมตัดไม้ทำที่ save ก่อนแล้วกันนะคนดู มันจะได้ไม่ต้องไปเกิดเกาะนู้นนะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บมา ปึ๊บป๊าปึ๊บปึ๊บ
พี่ผมว่าพบผมพบ impostor ในในในแบบทีมพวกเราแล้วพี่
ตึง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 โอ้ว้าว โอเคเดี๋ยวผมขอไปขุดหินครับดาบครับอะไรก่อนแล้วกันนะครับคนดู แล้วตอนนี้ผมเผาเนื้อเดี๋ยวผมขอกิน
ไม่
เดี๋ยวผมขอกินอาหารก่อนแล้วกันนะคนดูนะ ตึงตึง โอเค เดี๋ยวขอจัดของนิดนึง โอ้โหรกจัดเลย มันดูแบบไม่สะอาดตานะครับ อึบอึบมาประมาณนี้อ่า โอเคครับ เดี๋ยวผมไปขุดหินทำอุปกรณ์ก่อนละกัน นะครับ ก็อยาก
พี่แล้วของผมอ่ะ
ก็อยู่ตรงประตูไง
อ๋อโอเค อ๋อลืมตกลาวาไปหมดแล้ว
ผมก็อยากจะบอกว่าอันนี้เป็น ครั้งที่สามที่ผมอัดคลิปนะครับ เพราะว่า <laughs> สองรอบแรกคือแมปมันเออจัดอะนะเออโคตรเอออะนะครับคนดู
ไม่คือปอไงปอคนเดียว
ครับโอเคนะครับ ที่ขุดทองนะครับ Enchant Efficiency สองนะครับ ขุดหินได้ประมาณสามสิบสามก้อนนะครับ ประมาณนั้นนะ คือเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับ โอเคครับ ตอนนี้เช้าอยู่แล้วก็รีบทำภารกิจตัดไม้หาของเลยแล้วกันนะครับ รีบๆเลยนะครับ ก่อนมันจะ กลางค่ำกลางคืนอีกนะ คือมันจะเล่นยากอีกแล้วนะ
ไม่คือพี่ชาวบ้านบางระจัน
ชึบ แล้วก็คราฟดาบมา คราฟ pickaxe
คือพระเจ้าตาก
ปึ๊บ คราฟขวานมาอย่างนี้ อ่ะ ประมาณนั้น ประมาณนี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะ
ไม่พี่พี่ต้องซับปืนใหญ่ด้วย
โอ้ย นี่เบียวบางระจันจัดอะ โอเค ตัดไม้นะครับ เดี๋ยวตัดไม้ทำทอสนะครับ เดี๋ยวตัดเยอะๆเลยแล้วกันนะ ผมจะปักให้ทั่วเลย
คิดเดี๋ยวตัดเยอะๆแล้วคือไอ้บอกมันไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะโอ้
เออ จริงนะครับ มีตัวหนึ่งอะแบบแบบ ไม่ช่วยแถมยังมาทำตัวเลื้อนขวางโลกอีกอะ สภาพจัดเลยนะครับ คือแบบไม่ไม่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเขาเลยอะนะครับคุณดู คนแบบนี้ไม่น่าให้อยู่ร่วมอาศัยด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราผมขอขุดของจากตรงนี้มาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปหาที่โล่งๆทำเลดีๆวางของวางจุดกันก่อนแล้วกันนะครับ ไปหาที่ไปหาแลนด์มาร์กกัน
อ่ะพี่
ขุดท็อตไปด้วย โอเค แล้วก็นะครับ ก็อามาดิโลนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอย่าเข้าใกล้มันนะ นี่เห็นไหมมันจะเออฮะ ก็เรื่องของอามาเดโลแล้วกันนะครับ ก็ปล่อยมันโดนฆ่าไปนะครับ ก็น้องๆผมก็เป็นคนดีจริงๆนะครับ โคตรดีเลยนะครับ ดีจนไม่อยากเข้าใกล้นะ โอเค ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะโล่งนะ เดี๋ยวผมขออยู่ตรงนี้เลยละกันนะ ปักลงปักหลักอยู่แถวนี้ อ่ะ
พี่เมาส์ขาว
ประมาณตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ ชืบวาง วางเตียง
กายกายกายมานี่มานี่มานี่กาย มานี่มานี่มาไปดูกันเพื่อน
เก็บของ แล้วเขาตื่นเต้นอะไรกันน่ะ
ไม่รู้พี่
เอา ไม่รู้เฉย
มาเรียกผมไปดูเลย พี่แกะ
อีกแล้ว
พี่แนบครับดาบให้หน่อย
เนื้อใครวะเนี่ย โอ้ ขอบคุณจริงๆ ขอบ
ครับผมพี่โอ้โหฟาร์มตั้งนาน
ขอบ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก สำหรับเนื้อ
โอ้และห้าอันหายไปหมดเลย
โอเคครับ ก็ตัดไม้นะครับ ผมเน้นตัดไม้แล้วกันครับ ช่วงนี้ บึบ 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 บึบ
ตัดไม้ไปทำไมพี่ ตัดไม้ทำลายป่า
ตัดไปสร้างบ้านไง
ตัดไม้ที่พารากอน
<laughs> อันนี้เออนะ เนี่ย อันนี้ไออาร์ตเลยเนี่ย
พี่อย่าพูดถึงมันผมไม่เป็นแบบมันหรอก
อ้าว แล้วเองจะไปตัดไม้ที่พารากอนเพื่ออะไรอ่ะ
เพราะผมตึงไงพี่
โอ้แหลกแหลกจริงครับคนดูโคตรแหลก
อย่าลืมไปดูนะครับ ช่องมอมี่
มายืนดิมายืนดิมาถ่ายปกคลิปดิมายืนถ่ายปกคลิปดิ
ขุดทอดอยู่พี่ไหม
ถ่ายปกสามปกแล้วเนี่ยคนดูนะ
เอ้ยขุดทอด
ผมถ่ายปกปกไปสามปกแล้วอะ <laughs> เนี่ย นี่เรามาจุดแรกเนี่ยจุดตั้งแคมป์เราเนี่ยมาเร็วๆดิโอ้โหแล้วหายหมดโอ้โห
แป๊บนึงพี่ผมกำลังขึ้นจากถ้ำ
แล้วใครมันมาวางไม้เล่นเนี่ยเพื่อโอ้โห
จริงพี่เพื่อ
เอออีกคนนึงก็ลงเหมือง
กำลังขึ้นพี่ไปหนึ่ง
สวยสวยสวยทำดีมากทำดีมากเว้ย ทำดีมากเว้ย
พี่ทำไมกูลงมาเหมืองลึกจัง
ไอ้ปอกขึ้นมาดิ
ใกล้ถึงแล้วพี่
เร็วดิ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 เร็วด่วนด่วนด่วนเลยเฮ้ย น้องหมู หมูเหรอหมูเหรอ แล้วไอ้ป๋ออ่ะ
ไม่ทราบพี่น่าจะลงเหมืองยาว
โอ้
นี่ไงพี่มัน มันจาวตามไป เก็บเลย พี่เดี๋ยวผมขอปรับไปนะแป๊บนึงปรับการ การเล่นในมือถือไม่ค่อยถนัด
เร็ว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  ก็นะครับสำหรับคลิปนี้อะไรชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันครับ
ฮะพี่ฮะ ฮะฮะ
ก็นะครับมันอันนี้นะครับก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่เรากลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ ก็จะมีเด็กกระโปรงคนหนึ่งนะครับที่กลับมาที่มาใหม่นะครับก็คือที่มันตั้งชื่อที่มันไม่เป็นมงคลสักเท่าไหร่นะครับนะ ก็ไปเจอกันนะครับ